โกบอยนิกกี้เปิดใจเงิน ยี่สิบ ล้านค่ะ นิกกี้ณฉัตรเผยคลิปเปิดใจ โกบอยโดนหลอกจำนำรถ ยี่สิบ ล้าน เกือบหมดตัว โดยโกบอยในสีหน้าเศร้าหนักมากค่ะ เล่าเรื่องราวว่ามีญาติแนะนำเอารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า รุ่นใหม่ล่าสุด เอามาจำนำ มูลค่ารถอยู่ที่ สาม ล้านกว่าเขาเนี่ยมาขอจำนำ หนึ่ง ล้านบาท ก็ถามว่ามีเอกสารอะไรไหม ด้วยความที่เป็นญาติ ความที่ผมเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่ง ทำช่องเกี่ยวกับคนที่โดนหลอกการทำเอกสารจะต้องทำให้ปลอดภัย ด้วยความที่เขาเป็นญาติก็ไว้ใจโตมาด้วยกัน เราก็โอเคไม่เป็นไรหรอก เท่ากับว่าเขาในการันตี เขาเอาเงินไปหนึ่งล้าน ผมได้รถมาใช้ ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า หักดอกตรงนั้นเลยจ่ายไปก็คือไม่ถึงล้าน หลังจากที่เอารถไปใช้ก็ถามญาติคนเดิม คนนี้ชัวร์ไหม เขาบอกว่าใช้เป็นปีไม่มีปัญหา จากนั้นเขาบอกว่าสนใจเฟอร์รารี่ไหม ก็ด้วยความที่เป็นน้องอีกแหละ เราก็บอกสนใจ ราคาเต็มคือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ล้าน ก็เอารถไว้ สาม ล้าน คืออยากได้เลยก็เพิ่มอีก ห้า ล้าน เราไม่เชื่อเพราะว่ารถทำไมมันถูกไป เป็นไปไม่ได้หรอก คนที่หลอกลวง ลูกพี่ลูกน้องผมมาบอกอีกทีเขาบอกว่ารถกรมศุลกากรยึดจากการที่ทำผิดโน่นนี่นั่น ยึดเสร็จรอจำหน่ายปล่อยออกเลยขายให้ถูกแล้วก็รอทะเบียนอีก สาม เดือน ซึ่งผมก็รวบรวมเงินทั้งชีวิตที่มีเพื่อที่จะได้ลูกชายในการขับ นิกกี้ก็รีบแย้งว่าอย่าอ้างผม ตอนนั้นเนี่ยคืองอนกันอยู่อยู่ดีๆ เขาก็ขับเฟอร์รารี่มา ได้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะ โกบอยบอกตรงๆ อยากซื้อมาให้ลูกชายอย่างนิกกี้ใช้ คืออยากให้เอาไว้ใช้ทำคอนเทนต์ รถ แปดถึงเก้า ล้าน เพิ่มทำทะเบียนอีกนิดหน่อยไม่เกิน สิบ ล้าน แล้วก็ยังมีปอร์เช่ คาเยน เขาก็จะขายให้ผม สาม ล้านกว่า ราคาเต็มคือ หกถึงเจ็ด ล้าน ผมก็เอาไปให้อีก สอง ล้าน รวม สิบสอง ล้านกว่า วันดีคืนดี รถจอดที่คอนโดที่จอดส่วนตัวรถหายไปคันหนึ่งก็คือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู หายไปเปิดกล้องวงจรเห็นชายฉกรรจ์เข้ามาที่คอนโดสองคน หารถทั่วคอนโด ยามก็ตัวดีไม่บอกอะไรเลย มันขับรถออกไปดื้อๆ ทั้งถุงก๊อฟของนิกกี้ ของผมมูลค่า สามแสน กว่าอยู่ในรถมันเอาไปด้วย ไม่สบายใจโทรไปหาญาติ ถามถุงก๊อฟมาได้ สืบทราบว่าบริษัทเช่ารถมาเอารถเขาคืน คนที่มาเอารถผมไป บอกว่ามันไม่จ่ายค่าเช่างวดแหมเรียกได้ว่ากลายเป็นปัญหาที่เจอกันไปซะอย่างนั้นละค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากค่ะ